สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่อง fullmag นะครับ นอกจากจะมีทาง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับชื่อ fullmag เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับ ผมเองก็ได้ทำการไลฟ์สดไป หลาย EP เลยนะครับ แล้วก็มี 1 EP นะครับที่ผมเองก็พูดใน EP นั้นว่านะครับกำลังขอใบประสามขนาด 9 มม นะฮะ จำนวน 1 ใบนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆ FC นะครับผู้ติดตามนะครับ สอบถามผมมาทาง inbox ของแฟนเพจนะครับ สอบถามมาว่าแอดกำลังจะซื้อปืน Glock 19 คอมมานโดหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมเองก็ตอบไปนะครับว่าไม่ได้ซื้อ Glock 19 คอมมานโดนะครับ ทีนี้ ผมเองก็กลับมานึกขึ้นได้นะครับ ว่าผมเองก็เคยทำคลิป เป็นคลิปวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์สเปคของปืน Glock 19 คอมมานโดเมื่อสัก 4-5 เดือนที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนได้ติดตามผมนะครับ หรือได้เคยดูคลิปนะครับ ก็จะรู้ว่าผมทำคลิปไว้ประมาณใดนะครับ แล้วก็ณวันนี้นะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ ก็ถือว่า จะพูดว่าสิ้นสุดการรอคอยก็ไม่เชิงนะครับ ก็ทางต้นสังกัดนั้นเขาก็เริ่มที่จะ นำปืนเข้ามาแล้วก็ต่อเลขทะเบียนนะครับ พร้อมจ่ายนะครับ แล้วก็มีสมาชิกบางท่านก็ยังไปรับมาแล้วก็มีนะครับ แล้วก็อยากจะสอบถามว่าสมาชิกที่ติดตามผมทั้งหมื่นกว่าคนนี้นะครับ มีใครที่ ได้สั่งปืน Glock 19 คอมมานโดไว้แล้วหรือเปล่านะครับ หรือรับมาแล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าใครรับมาแล้วก็อย่าลืมส่งรูปเข้ามาดูกันในแฟนเพจ Facebook fullmag นะครับ หากจะกล่าวว่าปืน Glock 19 คอมมานโดนะครับ ตามที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับ ก็หลายๆท่านก็ทราบกันดีนะครับว่าเจ้า Glock 19 คอมมานโดนั้น ก็คือเป็น Glock รุ่น Gen 3 นะครับ รุ่น Gen 3 นั่นเองก็เป็นรุ่นที่ เซียน Glock นะครับ แล้วก็เซียนปืน บ้านเรานะครับ ก็ต่างให้การ ยกย่องนะครับ ว่าเป็นปืน ที่ Gen ที่แข็งแรงที่สุดนะครับ ก็ ไม่เป็นไรแล้วครับ ซื้อปืน Gen 3 ก็ไม่ถือว่าเก่าล้าหลังนะครับ แล้วก็เจ้า Glock 19 คอมมานโดรุ่นนี้นะครับก็ตามที่คาดการณ์ไว้เด๊ะๆเลยนะฮะถือว่าผมผิดพลาดน้อยมากๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้เคยติดตามคลิปเก่านั้นนะฮะ ซึ่งก็เป็น Glock 19 Gen 3 นะครับ แต่เจ้าปืนในแบบกระบอกนี้ก็เป็น Gen 4 นะครับซึ่งเป็นปืนของผมเองนะฮะผมก็เพียงได้นำมาเปรียบเทียบไว้เฉยๆนะครับเพื่อให้เห็นรูปร่างของปืน Glock 19 นะครับ ก็บางทีเพื่อนๆมือใหม่อาจจะไม่รู้นะครับว่า Gen 3 Gen 4 มันดูกันยังไงต่างกันยังไงนะครับก็ลองศึกษาเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็จะรับรู้เองนะครับว่า Gen 3 กับ Gen 4 Gen 5 มันต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก็จะ Glock 19 Gen 3 Commando นะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมาจาก Gen 3 ทั่วๆไปนะครับก็คือนะฮะ คันปลดสไลด์นะครับซึ่งเป็นแบบเหลี่ยมเพชรนะครับ เพื่อง่ายต่อการ ปลดสไลด์นะครับ ก็ปลดตัวง่ายนะครับแต่ อันที่ผมใช้อยู่เป็นของเดิมติดปืนนะครับก็ไม่ถือว่ายากนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่อง ธรรมดาง่ายๆนะครับแต่ถ้าเป็นเหลี่ยมเพชรมันก็จะปลดตัวง่ายขึ้นกว่าเก่านะครับ อย่างที่1นะครับตามที่ทราบกันนะฮะก็คือปลดล็อกสไลด์เหลี่ยมเพชรนะครับ แบบที่2นะครับ ก็คือ ในส่วนของสไลด์นะครับก็จะมีสลักคำว่า โลโก้ของ Glock นะครับแล้วก็คอมมานโดนะครับก็เป็นโลโก้ที่ทำเหมือนกับคล้ายๆกับมารีนก็ว่าได้นะครับก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่ถ้วย ประคองเข็มแทงชนวนในยิงในภาวะที่มีน้ำเข้าไปในห้อง อุโมงค์ของเข็มแทงชนวนนะครับก็ถือว่าเป็นก๊อกทั่วไปนะครับ ก็อาจจะด้อยกว่าลำมารินก็ตรงนี้นะฮะ ก็สลักคำว่าก๊อกแล้วก็คอมมานโดนะครับอย่างที่2นะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องของศูนย์ปืนก็เหมือนอย่างนี้นะครับ ก็เป็นศูนย์ตัวยูสีขาวอย่างนี้นะครับก็ปกตินะครับ อย่างที่3นะครับที่เขาทำออกมาเพื่อใช้ให้มันเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือ ก็จะได้แมกกาซีนมา2ตัวแบบนี้นะครับซึ่งตัวหนึ่งก็จะเป็นที่บรรจุ15นัดดั้งเดิมนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นรุ่นที่บวก2นะครับก็จะบรรจุได้17นัดนะครับแล้วก็เปลี่ยนลิ้นแม็กเป็นสีส้มนะครับ ในยะว่าเป็นแม็กของ Gen 5นะครับแต่ว่ามันก็ใช้ด้วยกันได้ครับ Gen 1ถึง Gen 5นะครับแม็ก จะลิ้นสีดำหรือสีส้มก็ใช้ด้วยกันได้ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่สิ่งที่ก๊อกให้มานั้นก็ถือว่า เป็นปืนที่เข้ากับยุคสมัยนะครับ ยุคสมัยที่เศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับก็ปืนราคาที่ ไม่กี่หมื่นนะฮะ 30,000 มีทอนนั้นก็ถือว่าถูกมากนะครับ ถูกมากๆนะครับผมทันซื้อ Glock ก็ประมาณปี 4950 นะครับสมัยนั้น Glock ก็ 19 Gen 3 นะครับ ก็เป็น 30,000 กว่าแล้วนะฮะสมัยนั้นฮะ 36,000 37,000 แล้วนะครับ ก็ถือว่ายุคนี้ถือว่าถูกมากนะครับถูกมากๆนะครับแล้วก็เจ้า Glock 19 Gen 3 Commando นี่นะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่า หรือเพื่อนๆที่คนที่รับมาแล้วนะครับลองสังเกตดูนะครับว่า เจ้ารุ่นนี้ฮะมันเป็นรุ่นที่ประกอบในสโลวาเกียหรือเปล่านะครับ Made in EU นะครับ ออสเตรียนะครับ ประกอบใน สโลวาเกียหรือเปล่านะครับ ก็ลองส่งกันเข้ามาดูในแฟนเพจนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับเพราะผมยังไม่เห็นตัวจริงเลยนะครับ ว่ามันเป็นของออสเตรียนะฮะหรือเป็น USA นะครับ หรือจะว่าจะเป็น ผลิตในออสเตรีย แต่ว่าประกอบในสโลวาเกียนะครับ ก็ส่งมาดูกันนะครับ ส่วนเรื่องคุณภาพมาตรฐานนะครับ ก็หายห่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล็อกจาก USA จากออสเตรียนะครับ หรือว่าจะเป็นกล็อกที่ผลิตใน ออสเตรีย แต่ประกอบในสโลวาเกียแบบนี้นะครับ ก็มีคุณภาพมาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับ หายห่วงในเรื่องของคุณภาพของกล็อกได้เลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่รับปืนมาแล้วนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ กับการที่ได้รับปืนที่ราคาที่ถูกที่สุดในชั่วโมงนี้เลยนะฮะก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ บางท่านอาจจะเป็นปืนกระบอกแรกนะครับ ซื้อเพราะว่าความถูกนะซื้อเพราะความจำเป็นจะต้องใช้ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็แสดงความดีใจด้วยนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ซื้อ Glock 19 คอมมานโดรุ่นนี้นะฮะไม่ได้ซื้อนะแต่ตั้งใจจะซื้อรุ่นอื่นนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็เพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆมีคอมเมนต์ประการใดนะครับ หรือมีข้อ ชี้แนะเสนอแนะอย่างใดนะครับ หรือว่ามีคอมเมนต์ดีๆ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผมต่อเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และคลิปหน้าจะมีอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วก็พบกัน คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ